สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ดาวที่อาจารย์วางไว้ในผังดวงนี้ก็จะเริ่ม มีผลพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะโอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าณตอนนี้ชาวมังกรเป็นยังไงอยู่นะคะ ชาวมังกรตอนนี้นะคะเริ่มวันที่ 1 กุมภานะคะเพราะอาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้า ดาววันที่ 1 กุมภา65นะคะดาวตัวตนท่านก็เป็นเกษตรอยู่ในราศีมังกร มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละมานานพอสมควรแล้วล่ะนะคะเพราะว่าพระเสาร์จะครองอยู่2 ปีครึ่งนะคะ ก็น่าจะอยู่ปีกว่าแล้วทีนี้มองในแง่ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งเกษตรนะคะเพราะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนราศีมังกรได้เกษตรมันก็หมายถึงได้ความมั่นคงในตัวเองนั่นแหละค่ะคือพระเสาร์ก็จะเป็น ดาวที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบ คิดเยอะไตร่ตรองเยอะ อะไรประมาณนี้อยู่นะคะถึงแม้ว่า มองเรื่องอย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจจะมีประเด็นปัญหาอยู่นะคะอย่าลืมว่าพระอาทิตย์เนี่ยมาจาก เรือนมรณะพอมรณะมากุมพระเสาร์คู่ธาตุไฟเป็นเกษตรเนี่ยทำให้ท่านนิ่งมากขึ้นเหมือน อยากทำอะไรก็ยังไม่กล้าลงทุนก็ได้นะอาจารย์มองเพราะว่าอาจจะคิดถึงความเสี่ยง นะคะมรณะความเสียหายมันจะเกิดขึ้นชาวมังกรก็ค่อนข้างคิดเยอะก็ได้ในช่วงนี้ก็เลยอยากจะอยู่ให้แบบเหมือนจำศีลมากขึ้นก็ได้นะคะก็เหมือนคิดเยอะในการลงทุนนั่นแหละค่ะนะคะทีนี้เราก็ไปดูดาวที่มีผลตัว ด้วยตัวเขาเองในดวงดาวว่า มีเรื่องอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูภพที่เสียหายก็คือภพวินาศที่อยู่ หลังลัคนานี่แหละว่ามีดาวอะไรบ้างนะคะ มีดาวพระอังคารนะคะพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือน ลาภวินาศ นะคะเนี่ยแหละอาจารย์ถึงบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าเรามีเงินมีทรัพย์ มีผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่อยู่นะคะก็ต้องแบบ วินาศก็คือทำตัวเองให้แบบ เงียบๆไม่เอิกกระเริก และยิ่งดาวมรณะมากุมด้วยก็คือต้องแบบอยู่ให้แบบนิ่งๆไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรมากนะคะจะทำอะไรก็ต้องคิดให้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะในแง่ของการลงทุนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอะไร ดาวเจ้าเรือนบุตตะคือดาวพระศุกร์ก็มาอยู่วินาศด้วยเห็นไหมฮะดาวการลงทุนก็มาอยู่วินาศดาวลาภะก็มาอยู่วินาศเนี่ยในการคิดลงทุนหรือทำอะไรเนี่ย ทำได้แต่อย่าประมาทนะคะอย่าประมาท ในความหมายอีก ดาวตัวหนึ่งที่มีผลนะคะ ดาวสุภะ ดาวพระพุธเนี่ย มาจากเรือนสุภะมาจากเรือนอริ ถ้ามองดีตัวนี้มองในแง่ใครที่มีเรื่องปัญหา เรื่องของคดีความฟ้องร้องเรื่องสัญญาเอกสารเรื่องความไม่ชอบธรรมต่างๆนานาเนี่ย นะคะกลายเป็นดีไปนะ คือศัตรูแบบ เขาเรียกว่าแรงๆก็แพ้ภัยไปลงนรกอะไรอย่างเงี้ยคือศัตรูนะไปเลยอย่างเงี้ยออกไปจากชีวิตของชาวมังกร นะฮะก็มองประเด็นนั้นนะก็คือศัตรูแพ้ภัยศัตรู จบไปเองโดยที่ท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆนี่แหละไม่ต้องไปต่อกร นะคะ ไม่ต้องเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือให้เสียเวลา เดี๋ยวใครที่ทำไม่ดีก็ชดใช้กรรมไปนั่นเนี่ยมองในมุมดีนะท่านจะดีแบบนี้ดีเพราะศัตรูคู่แข่งใครก็ตามที่คิดร้ายกับท่านน่ะ เขาก็ได้รับผลกรรม นะคะใครที่จะมาต่อกรกับชาวมังกรก็จะแพ้ภัยไปเองนั่นเองนะที่ดาวอยู่แบบนี้นะคะแต่ถ้าเรื่องของการลงทุนก็ยังจะต้องแบบ รอจังหวะกว่านี้ก่อนคิดไว้ก่อนก็ได้ว่าจะทำอะไรวางแผนไว้ก่อนก็ได้นะเพราะพระพุธยังไงก็เป็นดาวแห่งการวางแผนอยู่ นะคะอยู่เรือนวินาศก็คิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบบ ทำเพราะว่ายังไงตัวท่านก็ ในมุมที่ดาวมรณะมากุม ตัวท่านด้วยมาอยู่เรือนลัคนาท่านด้วยอาจารย์ก็เลยต้องแปลในมุมนี้อยู่ต้องรอว่ามีดาวเคลื่อนไหวอะไรที่จะทำให้ช่วงการลงทุนหรือทำอะไรแล้วมันเกิดผลดี กับท่านนะฮะ เนี่ยบางคนก็คิดจะเปลี่ยนงานเนี่ยถ้าใครคิดอยู่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนอาจารย์ก็ต้องบอกงี้เนาะ ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยน กรรมวินาศอย่างเงี้ยนะคะแต่มีคิดจะเปลี่ยนแต่ไปรอจังหวะที่พระพุธย้ายไป ที่ราศีมังกรดีกว่า เนี่ยตรงนี้จะดีขึ้นเลย ดาวพระพุธน่ะ มาจากเรือนอรินะคะ อริสุภะอริคือปัญหาเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขแล้วคือ ความหมายอริเนี่ยมันคือไม่นิ่งนะไม่ใช่ดาวมรณะมากุมเนี่ยมันนิ่งใช่ไหมพอมีดาวอริมาเนี่ยปุ๊บจะมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเป็นดาว พระพุธด้วยแล้วนะคะดาวสุภะความดีงามด้วยนะคะ มาเจอกับพระอาทิตย์ เป็นคู่วิชาการมาเจอกับพระเสาร์เป็นคู่สมพลก็จะ เกิดกระตุ้นให้ ชาวมังกรเนี่ย คิดแล้วลงมือทำแหละทีเนี้ย นะคิดในเรื่องอะไรไว้ นะคะอริคือสิ่งที่จะต้องแก้ไขปัญหาสิ่งที่จะตัวเองจะต้องทำ สุภะคือการต่อยอดก็ได้ความก้าวหน้าเติบโตความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ท่านอยากทำอะไร ท่านอยากเดินเอกสารไปต่างประเทศท่านอยากทำเอางานเก่ากลับมาทำใหม่ก็มองมุมแบบนั้นได้ด้วยเนี่ยก็เริ่มได้อะไรประมาณนี้นะคะพอวันที่13ค่ะดาวมรณะขึ้นไปที่ เรือนกระดุมพระ มรณะกระดุมพระอาจจะแปลในแง่ของ ได้เงินผลประโยชน์จากสิ่งเก่าๆ เอาปัดฝุ่นมาทำใหม่งานเก่า นะลูกค้าเก่าๆกลับมา ได้เงินจากลูกค้าเก่าได้เงินจากโปรเจกต์เก่าอยู่ๆก็กลับมาปังอีกอย่างเงี้ยนะคะก็มองในมุมดีนะคะเพราะว่า พระฤหัสกับพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ดาวมรณะจะเสียหายเสมอไปถ้าเขามาได้ อยู่กับผู้ที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ มีการเคลื่อนไหวมาอยู่กับพระฤหัสและอยู่เรือนของพระราหูซึ่งพระราหูไปอยู่เรือนของพระศุกร์ ซึ่งอันนี้เป็นเรือนบุตตะใช่ไหมก็คือการลงทุนเนี่ยคิดอยากจะเอาสิ่งเก่าๆกลับมาทำใหม่มรณะ กระดุมพระอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะทำได้ละอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดการเคลื่อนไหวเกิด สิ่งที่จะ ดีๆเกิดขึ้นนะคะต่อให้พระศุกร์จะอยู่วินาศก็ตามก็จะแปลในมุมดีเพราะหนึ่งนะพระอาทิตย์กับพระศุกร์ เขาโยกกันอยู่เป็นคู่สมพล พระฤหัสกับพระศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮง คู่สมพลพระฤหัสเนี่ยกับพระอังคารอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะดาวเขาจะถึงกันอยู่แล้วเขาก็จะช่วยเมื่อมีดาวถึงกันและดาวให้มุมที่ดีต่อกันน่ะ นะคะต่อให้จะเหมือนถูกบีบนะแบบนี้ก็คือหน้าหลังแต่ให้ผลดีเหมือนกันในแง่ของดวงดาวมีตัวช่วยนะคะอย่าเพิ่งแบบ คิดเยอะว่าดาวถูกบีบบางคนก็จะคิดอย่างนั้นแต่เราต้องมองว่าถูกบีบแล้วเป็นยังไงแล้วไปต่อได้ไหม มีการแก้ปัญหาได้ไหมก็ได้เพราะในเมื่อ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวสุภเคราะห์ประธานสุภเคราะห์ก็ยังจะต้องแบบช่วยเหลือ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหามันคลี่คลาย อะไรก็ตามที่มันเคยแบบ มีปัญหามันก็จะคลี่คลายแล้วก็จบลงไปนะคะที่อาจารย์แปลก็จะประมาณนี้ นะคะแล้วก็วันที่20ดาวพระเกตก็จะมาอยู่ที่ ราศีเมษ มาอยู่เรือนพันธุ นะพันธุ แต่เจ้าเรือนพันธุอยู่วินาศอยู่นะคะก็แปลว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสูงสิงกับญาติพี่น้องนั่นแหละท่านก็ยังเงียบๆของท่านอยู่แหละถึงแม้จะมีการ เริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่ดาวพระพุธคือวันที่10แต่ท่านก็ยัง ระมัดระวังตัวเองอยู่นะ อาจารย์มองท่านก็ยังเหมือน อยู่ในมุมของท่านอยู่นั่นแหละชาวมังกรนะคะทำอะไรท่านจะค่อนข้างคิดเยอะอยู่ นะคะแล้วก็พอวันที่22นะคะดาวพระศุกร์ ขึ้นมาที่มังกรมากุมกับพระพุธในคู่ธาตุน้ำ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะให้ความหมาย ในแง่ของดาวบุตตะมากุมท่านเนี่ย นะคะก็ การลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยอันนี้จะยิ่งดีมากเลยพอวันที่22ดีมากๆเพราะว่าดาวมากระตุ้นกันนะคะในความหมายของ คู่ธาตุน้ำกับพระศุกร์กับพระพุธนะคะ พระศุกร์มาจากเรือน บุตตะนะคะ แล้วก็เจ้าเรือนกัมมะด้วยก็คือใครว่างงานก็ได้งานทำใครคิดอยากจะทำงานอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงวันที่22ที่พระศุกร์ย้ายเข้ามังกรเนี่ยมา ทับลัคนาเนี่ยนะคะก็จะทำให้ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูแต่อาจารย์บอกแล้วถ้ามี ดาวกรรมการอยู่ดาวตัวอื่นที่ช่วยก็จะช่วยผลักดันกันทำให้ เป็นมิตรภาพต่อกันไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคะก็จะมองมุมบวกมุมดีนะเอาความหมายที่ควรจะเป็นมาพูดดีกว่าเนาะแล้วก็วันที่ 26 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระอังคารก็ขึ้นไปเสริมทำให้พระศุกร์ ดีมากยิ่งขึ้นมีพลังมากยิ่งขึ้น นะคะ การลงทุน นะคะในเรือนบุตตะพระศุกร์จากเรือนบุตตะ การงานลงทุนเกี่ยวธุรกิจการงานก็ยิ่งให้ผลกำไรมากยิ่งขึ้นในแง่ พระศุกร์กับพระอังคารเป็นดาวเงินด้วยเป็นดาวความรักด้วยเนี่ยก็ได้เยอะๆเพราะทับลัคนา และได้แบบยาวๆแบบ ได้เงินก้อนอาจารย์ก็ต้องบอกอย่างนี้นะได้เงินก้อนนะคะ เพราะว่าดาว การลงทุน คือดาวพระราหูด้วยเป็นเจ้าเรือนบุตร เจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะคะก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าช่วงดีก็เริ่มดีมากที่สุดก็คือตั้งแต่22กุมภาพันธ์แต่เริ่มดีขึ้นก็เริ่มดีตั้งแต่10กุมภาพันธ์มากสุดก็22กุมภาพันธ์ถึง28กุมภาพันธ์ได้เลยนั่นคือมุมที่ชาวมังกรควรที่จะต้องเหมือนกับ วางแผนให้ดีว่าเรา มีจังหวะที่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวช่วงที่อาจารย์พูดไหมควรที่จะทำอะไรก็นิ่งๆวางแผนไว้แต่อย่าเพิ่งลงมือทำไหมหรือทำก็ อย่าเอิกกระเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะลองไปวิเคราะห์ว่ามันเข้ากับสถานการณ์ ความหมาย ของดวงดาวไปเข้ากับชีวิตท่านหรือเปล่าก็ถ้าเข้ากับชีวิตท่านท่านก็สามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ได้เพราะเป็นดวงภาพรวมอาจารย์มองประมาณนี้ก็หวังว่าคำพยากรณ์ของอาจารย์จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมสำหรับชาวมังกรนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังอาจารย์ก็จะมีความสุขในการทำคลิปนะคะยังไงก็อาจารย์ขอกำลังใจนะคะถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ